Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Ah,
สวัสดีครับ
ah.
วันนี้เพจบ้านพักพูลวิลล่านะครับไทยแลนด์นะครับผมมาชมพามาชมวิลล่าริมทะเลนะครับ อีกหลังนึงนะครับผมอยู่ที่ระยองนะครับ ติดหาดอย่างนี้เลยครับนะครับผมอ่าบรรยากาศค่อนข้างดีเลยครับ แล้วก็หาดทรายสะอาดนะครับ ที่นี่ดูแลค่อนข้างดีมีพนักงานนะครับ ดูอันนี้ก็ยังมีเสียงเครื่องตัดหญ้าเลย ก็จะมีคนดูแลตลอดเวลาบริเวณรอบๆร่มรื่นมากเลยครับนี่ครับผมตรงนี้ก็มีชิงช้าให้นั่งเล่นนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นในร่มเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนั้นมีแต่ outdoor ตรงโซนนั่งเล่นอย่างนั้น ที่นี่สามารถทำอาหารได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีเตาบาร์บีคิว มีถังเตาบาร์บีคิว แล้วก็ถังน้ำแข็ง แล้วก็อุปกรณ์ครัวให้บริการด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูรอบๆ แล้วก็ในตัวบ้านกันนะครับนี่ครับ ตรงนี้ด้านนอกตรงนี้ก็จะมี terrace เป็นไม้นะครับผมสำหรับถ้าฝนตกนี่เราสามารถจะมานั่งตรงนี้ได้นะครับ ข้างบนก็จะมีพัดลมให้สองตัว ตรงนี้ก็จะเป็นนั่งได้มีไฟสว่างนะครับผม แล้วที่นี่จะมีแอร์ทุกห้องเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกันครับนี่ครับ เดินมาจากริมทะเลครับ เข้าด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้จะมีซิงค์ล้างจานให้นะครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับ เข้าไปปั๊บก็จะเป็นบ้านโซนห้องรับแขกซึ่งมีแอร์เหมือนกันนะครับ มีอุปกรณ์ครัวอะไรให้อยู่ตรงนี้เก็บไว้บริการตรงนี้ ถ้าจะทำอาหารต้องยกเตาปิกนิกออกไปด้านนอกนะครับนะฮะก็จะมีไมโครเวฟเตาอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่นี่พักได้สิบท่านมีสี่ห้องนอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนอ่าส่วนกลางตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือห้องตรงกลางจะสามารถเปิดไปริมทะเลได้เลยนะครับนะครับ จะมีม้าหินในชุดเพิ่มเติมตรงด้านหน้าบ้านตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนใหญ่จะนั่งโซนนู้นกันที่ผมพาไปเปิดคลิปตอนแรกเพราะว่าร่มนะฮะแล้วก็ค่อนข้างเป็นส่วนตัวไม่ชิดติดกับใครนะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนแต่ละห้องกันครับ เนี่ยครับที่นี่จะเป็นเตียงหกฟุตนะครับห้องนอนห้องที่หนึ่งริมทะเลเลยนะครับมีโต๊ะเครื่องแป้งมีเตียงเสริมวันนี้พอดีลูกค้าจะเข้าต่อเลยจัดโชว์ให้แล้วก็มี service บริการต่างๆนะครับสอบถามพนักงานได้เลยนะครับมีทีวีให้ห้องนี้นะครับวิวเป็นวิวทะเลอย่างนี้เลยครับติดชายหาดอย่างนี้เลยครับผมแล้วก็ใกล้กับโซนกินข้าวด้านข้างบ้านที่เราพาไปดูเมื่อต้นคลิปแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำมีแยกโซนเปียกแห้งแล้วที่ห้องนี้จะมีอ่างล้างอาอาบน้ำด้วยนะครับสำหรับเด็กๆเผื่ออยากเล่นในนี้เพิ่มเติมแล้วก็ห้องอาบน้ำจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้บริการ ครับเดี๋ยวเราไปดูทุกห้องกันเลยนะครับห้องที่สองอยู่ด้านหน้าผมเอง ขออนุญาตม้วน นี่ครับห้องรับแขกข้างบนตรงนี้จะเป็น ceiling สูงนิดนึงนะครับทำให้โปร่งโล่งสบาย นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องนี้นะครับห้องที่สองโอเคครับห้องที่สองเราเข้ามาดูแล้วตกแต่งเหมือนกันเป๊ะเลยครับห้องนี้ก็วิวทะเลเช่นกันมีที่นั่งเล่นนะครับมีตู้เย็นมีเตียงเสริมมีเตียงหกฟุตเช่นเดียวกันห้องน้ำตกแต่งเหมือนกัน ครับผม ที่นี่มีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ให้บริการด้วยครับตรงนี้เป็นที่นั่งเล่นตรงนี้เป็นที่ทานอาหาร นะครับคาราโอเกะมีนะครับแต่ไม่ได้ตั้งโชว์ตอนนี้ นะครับผมต่อไปเป็นห้องที่ที่สามนะครับ ห้องที่สามก็ตกแต่งจะเป็นเตียงแยกทั้งสอง เตียงนะครับจะเป็นเตียงแยกสองเตียงนะครับ นี่ครับแล้วก็ห้องน้ำนะครับห้องนี้มีอ่างอาบน้ำเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องที่สี่กันครับ ที่นี่ค่อนข้างกว้างแล้วก็โล่งครับ อ่าห้องนอนที่สี่เหมือนกันครับห้องนอนห้องที่สี่จะตกแต่งเหมือนกัน นี่ครับผมเหมือนกับห้องเมื่อกี้เลย ครับผม นี่ครับหากใครสนใจบ้านหลังนี้นะครับติดต่อมาได้ที่เพจบ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์ได้เลยนะครับผมขอบคุณมากนะครับหลังคลิปจบมีที่สแกน คิว อาร์ Code สำหรับ add ไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับขอบคุณครับ เนี่ยครับหากหลังไหนที่ไม่มีสระส่วนตัวนะครับตรงนี้จะมีบริการสระส่วนกลางให้เล่นนะครับผมขนาดใหญ่เลยเป็นรูปหัวใจด้วยนะครับมีสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่แล้วก็ติดริมทะเลเช่นกันนะครับเดินมาจากวิลล่าเอ็มแค่นิดเดียวเองครับ ไม่ถึงหนึ่งนาที นะครับผมนี่ครับบรรยากาศ นะครับสนใจ หลังคลิป add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณครับ นี่ครับตรงนี้ก่อนจะปิดคลิปเพิ่มเสริมนิดนึงครับตรงนี้จะมีที่แต่อ่าที่จอดรถให้นะครับบริเวณรอบๆแล้วครับแล้วก็อ่าตรงนี้ก็จะเป็นทะเลนะครับ ทะเลก็อยู่หน้าบ้านเลย นะครับขอบคุณมากนะครับที่ดูกันจนจบครับสวัสดีครับ